สวัสดีค่ะทุกคน Ann share life สามร้อยหกสิบ องศาคลิปนี้แอนพามานอกสถานที่อีกแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะวันนี้พบเจอความสวยงามค่ะ นี่คือสถานที่ที่เก็บดอกไม้เองแล้วก็จ่ายเงินเองไม่มีคนควบคุมดูแลนะคะ นี่คือประเทศเยอรมันค่ะ เป็นหนึ่งกิจการที่ชาวเกษตรกรนะคะ ได้ปลูกดอกไม้หลากหลายชนิดแล้วแต่เกษตรกรที่ณที่แห่งนั้นจะปลูกดอกอะไรขายนะคะ แต่เขาจะให้ลูกค้าเก็บเองและบริการตัวเองค่ะ โดยโดยจ่ายเงินเองที่กล่องนะคะ เดี๋ยวกิจการนี้ลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวแอนจะพาไปดูนะคะ ว่าเก็บเองทำเองอย่างไร และก็จ่ายเงินที่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมติดตามชมคลิปนี้กับ Ann share life สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ คลิปนี้น่าสนใจเพราะบ้านเรากิจการนี้ยังไม่มีค่ะ นี่คือความซื่อสัตย์ของคนเยอรมันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอนพาไปชมติดตามชมคลิปนี้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Ann share life สามร้อยหกสิบ องศาพาท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนมานอกสถานที่นะคะ เป็นหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆ อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้ดูได้เห็นไปกับแอนนะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งกิจการของชาวเกษตรกรของประเทศเยอรมันค่ะ เป็นกิจการที่น่าสนใจและเชื่อค่ะว่าบ้านเรายังไม่มีที่สำคัญประเทศนี้มีความซื่อสัตย์มากๆ ไปชมกันค่ะว่ากิจการนี้คือกิจการอะไรค่ะท่านผู้ชม ทิวทัศน์ธรรมชาติของประเทศเยอรมันสภาพภูมิอากาศวันนี้สวยงามอย่างที่เห็นเลยนะคะ นี่คือสวนข้าวโพดและสถานที่แห่งนี้ที่แอนจะพามาชม ก็คือกิจการของการขายดอกไม้ด้วยการเก็บด้วยตัวเองและจ่ายเงินด้วยตัวเอง ซึ่งไม่มีคนดูแลนะคะ เราจะต้องช่วยเหลือตัวเองนั่นก็คือบริการตัวเองนั่นเองนะคะ นี่คือหนึ่งกิจการของเกษตรกรของประเทศเยอรมันที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ น่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวแอนจะพามาชมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะด้านหลังของแอนเนี่ยค่ะ เป็นจุดที่เราจะจ่ายตังค์นั่นก็คือหยอดเงินใส่กล่องที่เห็นด้านหลังนี้เลยนะคะเดี๋ยวแอนจะให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ด้านหลังนั้นเป็นสวนข้าวโพดเนาะเดี๋ยวด้านนี้ค่ะเขาก็จะเขียนว่าจุดจ่ายเงินนะคะนี่ค่ะทุกคนมาถึงจุดจ่ายเงินนะคะ Kasse ก็คืออ่าแคชเชียร์นั่นเองนะคะนี่ค่ะแล้วตัวกล่องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมีเหมือนกระปุกออมสินค่ะหยอดลงไปนั่นก็คือ Kasse จุดจ่ายเงินนะคะ ราคาของดอกไม้นะคะสวนแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่มากมายบางสวนเยอะมากค่ะ แต่สวนแห่งนี้ปลูกไว้นิดหน่อยก็ให้ผู้คนได้สามารถเก็บเกี่ยวดอกไม้ไปปักแจกันไว้ที่บ้านได้นะคะ ราคานะคะดอกกราดิโอเลนนั่นก็คือดอกไอริสนั่นเองนะคะ ราคาที่หนึ่ง หนึ่งช่อนะคะอยู่ที่เก้าสิบเซนต์ค่ะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ยูโรนั่นเองนะคะ แล้วก็มีดอกทานตะวัน Sonnenblumen นะคะ คนเยอรมันจะเรียกว่า Sonnenblumen หนึ่งดอกนะคะ ก็อยู่ที่แปดสิบเซนต์ค่ะท่านผู้ชม Kasse ก็คือจุดจ่ายเงินนะคะแคชเชียร์นะคะ แต่จุดสำคัญนะคะที่แอนมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็คือ ความซื่อสัตย์ค่ะทุกคนไม่มีใครที่มาควบคุมดูแลเราเลยนะคะ เราตัดเองเก็บเองแล้วก็จ่ายเงินเองตรงจุดที่แอนแนะนำท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ วันนี้แอนไม่ได้มาซื้อค่ะ แต่แอนอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเรานะคะ โดยเฉพาะบ้านเราประเทศไทยเนาะก็จะยังไม่มีกิจการนี้นะคะ แต่ว่ากิจการนี้อยู่ที่ความซื่อสัตย์จริงๆค่ะ โดยเฉพาะคุณลูกค้านะคะหนึ่งกิจกรรมกิจการชาวเกษตรกรของประเทศเยอรมันที่น่าสนใจประเทศเยอรมันเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองด้วยอุตสาหกรรมรถยนต์มากมาย แล้วก็เครื่องจักรกลต่างๆนะคะ เป็นประเทศพัฒนาอันดับต้นๆเลยค่ะท่านผู้ชมนี่คือหนึ่งกิจการนะคะ ที่คนเยอรมันจัดทำขึ้นที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะคนเยอรมันเขาจะมีความสะอาดมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งบุหรี่เนี่ยค่ะสูบแล้วเขายังเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กล่องบุหรี่แล้วก็นำไปทิ้งที่บ้านหรือว่าถังขยะเลยเขาสูบปุ๊บไปทิ้งเพ่นพ่านนะคะนี่คือการสร้างระเบียบวินัยในตัวเองถ้าทุกคนทำได้นะคะ ประเทศก็จะพัฒนาเขาถึงได้พัฒนากันจนถึงทุกวันนี้ไงคะเพราะว่าเขามีระเบียบในตัวเองและมีความซื่อสัตย์ค่ะที่สำคัญเขาจะต้องซื่อสัตย์ที่เห็นได้เลยจากกิจการนี้เห็นไหมคะไม่มีคนควบคุมดูแลก็โล่งว่างเปล่าไม่มีใครเลยนะคะ ตามที่เห็นนี่คือทุ่งหญ้าทุ่งนาธรรมชาติกว้างๆค่ะ เก็บเองนะคะ บริการตัวเองแล้วก็จ่ายเงินเองแล้วแต่ใครว่าจะมีความซื่อสัตย์แค่ไหน นี่คือการวัดใจตัวเองค่ะท่านผู้ชม
ส่วนนี้นะคะเป็นสวนเล็กๆค่ะ ที่เขาปลูกแค่ดอกทานตะวันกับดอกไอริสนะคะ ดอกไอริสก็ยังบานไม่เยอะค่ะ เพราะตอนนี้เพิ่งจะเข้าหน้าร้อนนะคะ ก็พอจะบานค่ะ ใครต้องการอยากได้อยากตัดในช่วงที่ดอกไอริสขนาดนี้ก็สามารถตัดแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะนี่ค่ะ ดอกทานตะวันดอกกำลังสวยเลยค่ะ ดอกไม่โตมากก็พอจะจัดแจกันได้อย่างสวยงามเลยนะคะค่ะเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในนิดนึงเนาะ มีหลายที่นะคะ ไม่ใช่มีที่แห่งนี้แห่งเดียวนะคะ แล้วแต่เกษตรกรจะจัดทำเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยดอกไอริสสีสวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะ บานเย็นเลยบานเย็นจริงๆนะคะ สีโอรสก็สวยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ มีสีโอรสบานอยู่น้อยนึง เขายังบานไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งจะเริ่มบานลูกค้าก็ยังไม่มีมาเก็บมากนะคะ แต่ตามที่เห็นเลยค่ะ นี่พอถ้าไอริสเขาบานเต็มร่องสองสามร่องตรงนี้นะคะ ก็จะสวยงามมากๆทีเดียวเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่รู้สึกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาดูนะคะ มีดอกทานตะวันตรงนี้น้อยๆค่ะ ไม่เยอะแต่ดอกกำลังสวยงามค่ะ เขาก็ปลูกเหมือนปลูกตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ แต่เป็นพื้นที่ที่มีเจ้าของเนาะ นี่ค่ะ ดอกทานตะวันสวยๆเลยค่ะ คาดว่าลูกค้ามาเก็บนะคะตะกี้เขาเก็บไปแล้วดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ คงจะเอาอีกสักดอกหนึ่งมั้งคะ เพราะตะกี้เขามาหยอดเงินนะ ช่วงที่แอนพาไปชมดอกไม้อะค่ะ นี่คือความซื่อสัตย์ของคนเยอรมันนะคะ ถ้าเรามีระเบียบมีวินัยแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ ประเทศก็จะเจริญค่ะ นี่ค่ะ สังคมของคนเยอรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีกฎมีระเบียบเคร่งครัดมากๆ คนรักษากฎรักษาระเบียบและมีวินัยในตัวเองมากๆเลยนะคะ ทุกคนช่วยกันดูแลอย่างที่เห็นนะคะเดี๋ยว
ค่ะทุกคนคะด้านหลังคือดอกทานตะวันนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเก็บเองค่ะ ทุกคนสามารถตัดเองเก็บเอง แล้วก็ไปจ่ายเงินตรงจุดที่แอนได้ให้ท่านผู้ชมดูเมื่อตะกี้นะคะ น่าสนใจใช่ไหมคะ คนเยอรมันเป็นหนึ่งประเทศของความซื่อสัตย์แล้วก็ความสะอาดมากๆค่ะอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะคะท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวเยอรมันนะคะ เป็นหนึ่งกิจการที่ชาวเกษตรกรเขาจัดทำขึ้น อิสระค่ะนั่นก็คือเสรีอิสระใครจะเก็บเท่าไหร่จ่ายเงินค่ะเราเก็บเท่าไหร่เราจ่ายเท่าไหร่ราคาเขาก็บอกไว้แล้วนะคะ ซื้อเสร็จเก็บเสร็จนะคะ ก็ไปจ่ายเงินหยอดกล่องได้เลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแอนจะพาไปชมยาวๆสำหรับดอกทานตะวันนะคะ
ดอกทานตะวันสวยๆสดๆเลยค่ะ เขาก็ปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกริมถนนเพื่อจะให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็เข้ามาเก็บปกติคนเยอรมันเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นที่ทราบกันนะคะ ว่าถ้ามีดอกทานตะวันอะไรประมาณนี้ไอริสนะคะ เป็นบริการช่วยเหลือตัวเองก็คือเก็บเองแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ นี่ค่ะยาวๆนี่ไปเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนี่ก็คือเป็นหนึ่งอีกกิจการนะคะ ที่น่าสนใจนะคะของชาวเยอรมันนะคะ ซึ่งบ้านเรายังไม่มีค่ะ ถ้ามีกิจการแบบนี้ทุกคนต้องซื่อสัตย์จริงๆค่ะ นี่คือความ มีระเบียบวินัยแล้วก็เป็นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่คือความสวยงามของดอกไม้นะคะ ธรรมชาติค่ะ ดอกไม้สวยๆ มองเห็นนู่น แต่ว่าถ้ามองในภาพรวมนะคะ ทุกคนค่ะนู่นเห็นไหมคะภูมิทัศน์วิวของประเทศเยอรมันก็จะประมาณนี้ค่ะ แอนออกมานอกเมืองเนาะเพื่อจะเห็นบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบๆค่ะ ก็น่าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้บานเปล่งปลั่งเลยเต็มจอเลยค่ะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยทีเดียวเห็นไหมคะ นะคะ จะพาเดินดูนะคะ นี่ค่ะรถก็วิ่งไปค่ะทำไมถึงปลูกติดถนนเพราะเพื่อจะให้ลูกค้าได้เห็นค่ะว่าลูกค้าสามารถตัดเก็บดอกไม้บริการตัวเอง และก็จ่ายเงินเองนะคะ นี่คือเป็นหนึ่งธุรกิจของชาวเกษตรกรของประเทศเยอรมันนะคะ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ บางที่นะคะช่วงหน้าช่วงหน้าร้อนก็จะมีเดี๋ยวพอถึงหน้าช่วงฟักทองก็จะมีฟักทองหลากหลายพันธุ์ค่ะท่านผู้ชมเขาก็จะวางกองไว้แล้วก็ให้บริการตัวเองเหมือนกันนะคะ จะติดราคาบอกไว้เหมือนกับดอกไม้ที่แอนให้ดูที่ตรงจุดจ่ายเงินตะกี้นะคะ ว่าราคาพันไหนเท่าไหร่ก็จะต้องการซื้อกี่ลูกกี่แบบก็หยิบเอาเลือกเอาแล้วก็คำนวณเงินนะคะ ก็จ่ายเงินแล้วก็หยอดใส่ถุงเองนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็ เห็นไหมคะดอกทานตะวันสวยค่ะ คลิปนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น หนึ่ง กิจการนะคะของคนเยอรมันนะคะ หน้าสตรอเบอรี่ค่ะ หน้าสตรอเบอรี่ก็เก็บเองเหมือนกันนะคะ แต่จะมีจุดของแคชเชียร์ซึ่งมีคนดูแลค่ะ จะดูว่าส่วนไหนสามารถเก็บได้ส่วนไหนต้องงดเก็บชั่วคราว เพราะว่าลูกไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนคงจะชื่นชอบนะคะ ก็แอนแบ่งปันค่ะ Ann share life สามร้อยหกสิบ องศาไปที่ไหนทำอะไร ก็แบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นไปด้วยกันกับแอนนะคะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับชมกิจการดอกไม้บริการตัวร้านสวนดอกไม้ที่บริการตัวเองซื้อเองเก็บเองค่ะ
โอเคนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบสำหรับการแบ่งปันสำหรับ Ann share life สามร้อยหกสิบ องศาคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอนจะไปไหนทำอะไรและมีอะไรให้ได้ติดตามชมตามไปดูตามไปรู้ไปเห็นกันกับแอนอีกนะคะ ฝากติดตามชมคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันนะคะ แอนจะนำเสนอแบ่งปันสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะคะสำหรับท่านรู้แล้วก็ได้เห็นได้รู้ไปด้วยกันอีกครั้งค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากติดตามชมคลิปของแอนด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> Bitte schön.